ยาวพี่น้องมาพอกันแล้ว
ยาวพี่น้อง
เปลี่ยนหมู่ข่อยตะเลียนปหาน้ำกันผู้เล่น จนเฒ่าปานนี้มาพอกันยังม่วนกุ๊บคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ยคนผู้เก่า เกษียณแล้วแล้วค่ะตะเลียนทั้งสามคนแล้ว
สวทั้งสามนะคะ
เป็นสวทั้งสามค่ะมาพอกันเลย
ผู้หนึ่งใส่แว่นตามนี่จะพาไปหา
กำลังขอเขา
เล่นลำคอเขา อยู่ตลาดนัด
อันผู้เพิ่นเล่นดนตรีเก่งเนาะปล่อยเพิ่นเล่นไป
เขาเล่นมาเป็นเขาเต้นเป็นอย่างเดียว
วันนี้พบพเนจร
จอน เที่ยวเร่ร่อน ร้องเพลงแลกเปลี่ยนเงิน
แลกเปลี่ยนเงิน พูดผู้เพิ่นเล่นดนตรีเล่นเก่งคักนี่ สุดยอด
เราพยายามให้มันทันจังหวะ
เพื่อนๆมาเจอกันกับมวลหลาย
มัวไหลค่ะมัวไหล
มีความสุข
เออ
เจ้า
เอาจบแล้ววะ
เอาเริ่มจังหวะอีกแล้ว
เปลี่ยนคอร์ดใหม่
เออ เออดนตรีใครเนี่ยนี่
โอ้พอเห็นผู้เล่นดนตรีเว้ยผู้เล่นดนตรีหันหน้ามาให้เด้อ
ดนตรีหนามาเนี่ย
คนเขาเก่ง
พญาหลงพญาหลง
คนเขาเก่งเขาเล่นจังซี่ก็ได้ดอกในดนตรี
พญาหลง
เออ
เดี๋ยวจะพาไปหาขอข้าวตามตลาดนัด
ไปแต่มือจี้บอยบอกมดแค้น
เพื่อนพี่น้องเอ้ยเกษียณมากเกษียณมากก็เป็นจังซี่ล่ะมันบ่ค่อยเป็นหยังเนาะ
เป็นแบบ
เออทุกคนเป็นเกษียณมาทุกคนเป็นจังซี่
มาพอกันดี
เพิ่นไปซอกฟ้อนกฐินมาแต่ว่าเขาเอิ้นว่าหยังควันหลงกฐินยังบ่ทันได้แล้วเออ
เออคนหลงคนหลงกฐิน
ก็เลยมาเต้นอยู่เฮียนอีกเออ
อันไปหลอนเน็ตข้างเนี่ยเต้นกับบ่ได้สุดอะไร
วันเด็กก็เลยเพื่อน
โอ้ขอไปยามเต้นให้มันถึงดนตรีได้พี่น้อง
โอเค
จบแล้ว
จบแล้วค่ะ
จบแล้วเด้อค่ะ
มาหนาพ่อกันไหม
ค่ะพ้อกันใหม่
จ้า โอ้มีนักดนตรีมาบ้านเลย ตัว ตัวหันหน้ามาพี่ผมเบ้อนักดนตรีมาบ้าน <laughs> นักเปียโนมาบ้านเด้อ
นักเปียโน
<laughs> นักคีย์บอร์ด
นักคีย์บอร์ด
โอ้ยม่วนหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หมู่พวกมาหา
เออ
ปวดพูดนั้นมักมือคีย์บอร์ดเด้อพุ่นน่ะคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดบ่แม่นคีย์บอร์ด
คีย์แบด
ปวด ปวด
เออมือคีย์บอร์ด
ม่วนค่ะม่วนค่ะหมู่มาหา
เออ
ซื้อนี่ กันผลออกซื้อที่บอร์ด
บ่เอาได้ได้ได้เพื่อน